การแผ่เมตตาให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เราจะไม่มีอันตราย เราไปไหนจะไม่มีอันตราย พอเห็นใครรถชนปุ๊บโธ่ถ้าสงสารเนาะถ้าเป็นเราเราก็ พ่อแม่พี่น้องของร้องไห้ตายเลย ขอให้เขาเป็นสุขเป็นสุขเถิดเราจะไปเรื่องแหม เห็นรถเขาชนแล้วเขาตายเราไม่ตายอย่างเงี้ยนึกกลับเห็นว่าเห็นอะไรกลับเป็นเรื่องสนุกนะไม่ควร ไปไหนนี่ให้ตั้งนะโมก่อนนะ บอกไปไหนนี่ให้เคารพทิศก่อนไปไหนตั้งนะโมก่อนนะโมสามจบ นะโมสามจบเสร็จแล้วก็พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คงคุ้มครองลูก ไปไม่มีอันตรายพอขากลับก็ ไหว้น้อมอีกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณแล้วกลับบ้านลูกรอดตายเพราะคุณพระคุ้มครอง นะเพราะโลกนี้มันเป็นพิษมากโยม